วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถสายพานแกร่งระดับตำนาน ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้เหมาะสมกับการใช้งานของกองทัพไทยในยุคปัจจุบัน นั่นก็คือ M113A1 A2 Fitter Mezzail Thailand รุ่นปี 2025 รถ M113 ถือเป็นหนึ่งในยานเกราะสายพานที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ถูกผลิตขึ้นตั้งแต่ยุค 1960 โดยบริษัท FMC จากสหรัฐอเมริกา และได้เข้าประจำการในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วยแต่ในปี 2025 นี้รถรุ่นนี้ได้ถูกปรับปรุงใหม่ภายใต้ชื่อ Fitter Mezzail เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการซ่อมบำรุงภาคสนาม และการปฏิบัติภารกิจพิเศษในรูปแบบต่างๆ รถรุ่น M113A1 A2 Fitter Mezzail Thailand 2025 ที่เราจะพูดถึงในวันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผ่านการอัปเกรดโดยใช้องค์ประกอบที่เหมาะสมกับภูมิประเทศและภารกิจของกองทัพไทย ตัวรถยังคงโครงสร้างแบบเก่าที่แข็งแรงทนทาน แต่เพิ่มระบบเทคโนโลยีใหม่เช่นระบบการสื่อสารภายในแบบดิจิทัล ระบบควบคุมการเดินรถอัจฉริยะและเครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยไอเสียระดับสากล หนึ่งในจุดเด่นของ Fitter Mezzail คือความสามารถในการปฏิบัติงานเป็นรถซ่อมบำรุงภาคสนาม ซึ่งภายในตัวรถติดตั้งอุปกรณ์ซ่อมแซมเบื้องต้น เช่นเครื่องเชื่อมไฟฟ้าเครื่องมือตรวจเช็คระบบอิเล็กทรอนิกส์ และชุดยกชิ้นส่วนอะไหล่ทำให้สามารถเข้าไปช่วยเหลือยานพาหนะหรืออุปกรณ์ของหน่วยรบที่เสียหายระหว่างปฏิบัติการได้ทันทีโดยไม่ต้องรอการลำเลียงกลับฐาน นอกจากนี้ Fitter Mezzail ยังสามารถติดตั้งระบบอาวุธป้องกันตัวเองได้ เช่นปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร หรือ 12.7 มิลลิเมตร ที่ควบคุมจากภายในรถเพิ่มความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ภายในในกรณีที่ต้องทำงานในพื้นที่อันตราย ระบบกันกระแทกและแทร็กสายพานของตัวรถได้รับการปรับปรุงให้สามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่ลำบาก เช่นป่าเขาพื้นที่โคลนหรือพื้นที่น้ำตื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเหมาะกับภูมิประเทศของประเทศไทยโดยเฉพาะ ภายในรถยังมีการติดตั้งระบบควบคุมอุณหภูมิ รวมถึงระบบกรองอากาศและกรองฝุ่นละออง เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้นานขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตร ไม่ว่าจะเป็นกลางแดดจัดฝุ่นควันหรือฝนตกหนัก อีกจุดที่น่าสนใจคือการปรับโครงสร้างตัวรถให้รองรับระบบสื่อสารแบบเครือข่าย ทำให้สามารถส่งข้อมูลระหว่างหน่วยได้แบบเรียลไทม์ เช่นตำแหน่ง GPS สภาพแวดล้อมภารกิจที่รับมอบหมายหรือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งรอบคันรถ เรื่องความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ Fitter Mezzail ด้วยการเสริมเกราะกันกระสุนรอบคัน และการออกแบบภายในให้เจ้าหน้าที่สามารถหลบภัยได้ในกรณีเกิดการปะทะหรือเหตุไม่คาดฝัน สำหรับผู้ที่สนใจด้านเทคนิคเพิ่มเติม เครื่องยนต์ที่ใช้ในรุ่น 2025 นี้เป็นดีเซลเทอร์โบชาร์จ 6 สูบให้กำลังประมาณ 275 แรงม้า ซึ่งมากกว่ารุ่นเดิมถึง 20%ส่งผลให้รถสามารถเร่งความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและประมาณ 40-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ โดยสรุป M113A1 A2 Fitter Mezzail Thailand 2025 คือการผสมผสานระหว่างโครงสร้างที่แข็งแกร่งของอดีต กับเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อให้สามารถรองรับภารกิจทางทหารยุคใหม่ได้อย่างครอบคลุม ทั้งในด้านการซ่อมบำรุงความปลอดภัยและการปฏิบัติการในสนามรบ และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์สายทหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Motor Trend ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ